ทุกวันนะครับ ตลาดช่องจอมไม่มีวันหยุดนะครับ เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นอันนี้คือเรามีทุกวัน ไม่มีวันหยุดเลยนะครับ ก็อยากจะให้ท่านมาท่องเที่ยวที่นี่นะครับ เพราะเป็นที่ท่องเที่ยวของจังหวัดไปแล้วนะครับ
สวัสดีปีใหม่พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับท่านผู้ชม ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเฮงๆกันนะครับ วันนี้ผม Bam Border Channel ขอพาท่านผู้ชมไปเที่ยวตลาดการค้าชายแดนไทยกัมพูชาที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์เชิญติดตามรับชมได้ณบัดนี้ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมขณะนี้ผม Bam Border Channel ครับท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณตลาดการค้าชายแดนช่องจอมตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับ จุดนี้ที่หรือที่พวกเรา ทราบกันทั่วๆไปนะครับหรือว่าท่านผู้ชมคงจะรู้เลยว่าคือตลาดช่องจอมนะครับอยู่ที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ ที่นี่คือแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดสุรินทร์ครับถ้าท่านใดที่มาที่สุรินทร์แล้วท่านไม่ได้มาที่นี่เลยก็อาจจะพูดได้ว่ายังมาไม่ถึงจังหวัดสุรินทร์นะครับมาพบกับพี่หนึ่งนะครับซึ่งดูแลจะดูแลตลาดแห่งนี้ ซึ่งจะได้มาให้ความมั่นใจหรือว่ามาอธิบายให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะครับว่า ในช่วงปีใหม่หยุดยาวตลาดเปิดหรือปิดหรือ มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงบ้าง
ผมหนึ่งพัฒนาชื่นยงนะครับตำแหน่งผู้จัดการอาวุโสตลาดช่องช่องจอมนะครับ ซึ่ง ช่วงนี้นะเป็นช่วง สถานการณ์covid-19 นะครับ ซึ่งทางตลาดเองนะครับก็ยังเปิดปกติอยู่นะครับ แต่ว่าเราได้เปิดในระบบ New Normal ซึ่งมีการคัดกรองนะครับ แล้วก็ให้ความมั่นใจนักท่องเที่ยวนะครับที่มีความประสงค์จะมาซื้อของ ที่ตลาดช่องจอม ซึ่งเราเน้นในเรื่องราคาถูกนะครับ แล้วก็มีสินค้า หลากหลายมากมายนะครับ ซึ่ง ท่านที่มา ช่วงนี้นะครับ เส้นทางการคมนาคมสะดวกมาก ซึ่งทาง ท่าน ผู้หลักผู้ใหญ่ก็หรือว่าหน่วยงานรับผิดชอบนะครับ ก็ได้ให้ความห่วงใยนะครับ แล้วก็ให้ ให้เราได้ปฏิบัติตาม ระเบียบของสาธารณสุขนะครับ ซึ่งได้ให้ ความมั่นใจนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วหน่วยงานรับผิดชอบก็เข้า มาควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ ให้ความมั่นใจนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องความปลอดภัยในการเดินทาง หรือการปลอดภัยในการท่องเที่ยว หรือการปลอดภัยในเรื่องสุขภาพ ซึ่งทางตลาดเองนะครับ ได้ให้ความสำคัญและก็ติดตามสถานการณ์ตลอดเวลานะครับ ซึ่งตอนนี้ท่านก็มามาเที่ยวได้ปกตินะครับ เพียงแต่ว่าท่านต้องปฏิบัติตาม ระเบียบแบบแผนของทาง
ตลาด
กระทรวงสาธารณสุขและก็ทางตลาดนะครับ ได้วางระเบียบไว้นะครับ ซึ่งใครที่มา หนึ่งก็คือต้องใส่หน้ากากอนามัยนะครับ แล้วก็ต้องผ่านจุดคัดกรองนะครับถ้าท่านไม่ผ่านจุดคัดกรองในทางตลาดก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ เชิญท่านออกท่านก็ ต้องเข้าใจด้วยนะครับ สองก็คือว่าท่านจะต้อง
ลงชื่อ
ลงชื่อลงทะเบียนนะครับซึ่งท่านมาก็ลงได้สองช่องทางนะครับช่องทางหนึ่งก็คือลงโดยตรง
เปลี่ยนไว้ ครับ ครับ
ส่วนช่องทางที่สองก็คือใช้สแกน
แกนไทยชนะ
ไทยชนะไทยชนะนะครับซึ่งเราก็มีเตรียมไว้ให้เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่คาดว่า น่าจะมีมากพอสมควรนะครับ ก็ ผมเองนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ยัง ให้ความไว้วางใจกับ ตลาดช่องจอมนะครับก็เราก็จะพยายามปรับปรุงแล้วก็พยายามติดตามสถานการณ์เพื่อให้นักท่องเที่ยวปลอดภัยมากที่สุดครับ
นี่ราคาสินค้าในตลาดเนี่ยมีการควบคุมไม่ให้เอาเปรียบผู้บริโภคหรือว่าลูกค้ายังไงบ้างครับ
ครับในเรื่องสินค้านั้น เชื่อว่าที่นี่นะมีการ ดูดูแลนะครับในเรื่อง ราคาซึ่งราคาเองนะ มันเป็นราคาสินค้าที่ถูกมากโดยเฉพาะ
ครับ
ของกิน ของกินนี่เราก็เป็นสินค้าสดๆตามฤดูกาล
จากประเทศเพื่อนบ้าน
แล้วเราก็ได้ ใช้มาตรการในการควบคุมตาชั่งนะครับซึ่งถ้าใครโกงตาชั่งเนี่ยเราจะให้ดำเนินคดีขั้นสูงสุด
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้เราก็ได้ประกาศไว้แล้วก็ ทางผู้ค้าผู้ประกอบการ ก็ถือปฏิบัติตามนะครับซึ่งเราเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็เป็นห่วงเรื่องการท่องเที่ยวนะครับ
ครับ
ส่วนเรื่อง อื่นๆอย่างเช่นที่จอดรถจอดรานะครับเราก็มี
ครบไหมครับครบ
ก็มีพร้อมนะครับเราก็มีพร้อมแล้วก็ให้ ให้นักท่องเที่ยวนี่ได้มีที่จอดรถอย่างปลอดภัยแล้วเราก็มีกล้องมี เจ้าหน้าที่ควบคุมอีกระดับหนึ่งนะครับเพื่อให้เกิดความ ปลอดภัยสูงสุดนะครับ เรื่องห้องน้ำเรื่องห้องท่าเราก็มีเตรียมไว้ให้อย่างพอเพียงนะครับซึ่งนัก ท่องเที่ยวเองนะครับก็ต้องใช้ หลายจุดนะครับซึ่งเราเองก็เตรียมไว้หลายจุดนะครับตรงนี้ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ
โอเค พี่หนึ่งครับในตลาดแห่งนี้เราจะใช้เวลา ในการที่จะเดินให้ทั่วทั้งตลาดเนี่ยใช้เวลานานไหมครับหรือว่าแบ่งออกเป็นกี่โซนหรือว่าเป็นกี่ซอยเป็นกี่ตรอก ประมาณนี้นะครับช่วยอธิบายให้ท่านผู้ชม ได้เตรียมตัวที่จะมาเดินด้วยนะครับว่าอาจจะต้องใช้เรี่ยวใช้แรงเยอะสักหน่อยนะ
ครับก็การท่องเที่ยวที่นี่มันก็จะมี อยู่สองอย่างคืออย่างที่หนึ่งคือคนมาซื้อของไป โดยตรงเลยเช่นกำหนดเป้าหมายเขาก็รู้สถานที่ซื้อพวกนี้ก็จะเป็นลักษณะซื้อถูกไปขายอีกทีหนึ่งนะครับก็
ครับ
กลุ่มนี้จะไม่ค่อยมีปัญหาเขาจะรู้ทั้งทางดี
ครับ มาประจำ
ส่วนนักท่องเที่ยวที่ไม่เคยมาหรือมาแล้วยังเดินไม่ทั่วตรงนี้ผมก็อยากแนะนำว่าตลาดเองช่วงนี้ ก็จะมี พื้นที่อยู่หลายสิบไร่นะครับในการเดินแล้วเราก็มีซอกซอย ซึ่งท่านก็เดินไปเรื่อยๆมันก็จะทั่วนะครับแล้วก็ ช่วงนี้จะติดขัดเรื่องก่อสร้างนิดหนึ่งเพราะว่าทางตลาดเองกำลังปรับปรุงก่อสร้างเพื่อให้เป็นตลาด ที่ถูกสุขลักษณะในอนาคตนะครับก็เลยก็เลยต้อง
มีมาตรฐาน
ต้องให้ท่านก็ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ทางเดินนิดหน่อยแต่ว่าเชื่อว่าประมาณ ถ้าท่านเดินเล่นจริงๆก็สองชั่วโมงก็น่าจะทั่วนะครับ
ครับ
ครับ ผมว่าประมาณนั้นน่าจะทั่วนะ วันนี้ก็ถือโอกาสนี้นะครับ อวยพรปีใหม่ให้กับนักท่องเที่ยวนะครับที่มาตลาดช่องจอมก็ขอให้ท่านได้มี สุขภาพแข็งแรงแล้วก็มี ความเป็นอยู่ที่ สุขสบายนะครับแล้วก็ให้พบแต่สิ่งดีๆในปีนี้แล้วก็ปีหน้านะครับ ส่วนทางตลาดเองก็ครับก็อยากจะกราบเรียนว่าเรามี การเปิดทุกวันนะครับตลาดช่องจอมไม่มีวันหยุดนะครับเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นอันนี้คือเรามีทุกวัน ไม่มีวันหยุดเลยนะครับ ก็อยากจะให้ท่านมาท่องเที่ยวที่นี่นะครับเพราะเป็นที่ท่องเที่ยวของจังหวัดไปแล้วนะครับเส้นทางก็มาถึงเส้นสองสี่มาถึงปราสาทท่านก็ เลี้ยวขวาเข้ามานะเส้นทางสะดวกมากเดี๋ยวนี้สี่เลนนะครับสวยมาก ก็อยากจะกราบเรียนให้พี่น้อง นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวชมนะครับ ส่วน เรื่องการ ซื้อของที่นี่นะครับเรามีหลากหลายนะครับมีสินค้า ไม่ว่าจะเป็นสินค้า ราคาถูกไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่มีคุณภาพเรามีคละเคล้ากันให้ท่านมาเลือกชมดูนะครับท่านก็จะเพลินตาแล้วก็ มีราคาที่ท่านพอใจแน่นอนนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับท่านที่เคยมาแล้ว แล้วก็ได้มาอีกนะครับท่านก็มีอะไรจะให้เราปรับปรุงก็บอกได้นะครับผมยินดีที่จะปรับปรุงแล้วก็รับคำแนะนำจากนักท่องเที่ยวนะครับก็ขอขอบคุณณโอกาสนี้ด้วยครับ
ท่านผู้ชมครับถ้าท่านได้มีโอกาสเดินทางมาเที่ยวจังหวัดสุรินทร์อย่าลืมแวะเดินทางมาเที่ยวที่ตลาดการค้าชายแดนช่องจอมแห่งนี้นะครับ รับรองว่าท่านจะติดใจและอยากจะกลับมาที่นี่อีก ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ